เงินเข้า 3 กลุ่มวันจันทร์ที่ 10 ตุลาคม 2565 กลุ่มที่ 1 ผู้สูงอายุจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุ อายุ 60 ถึง 69 ปีได้ 600 บาท อายุ 70 ถึง 79 ปีได้ 700 บาท อายุ 80 ถึง 89 ปีได้ 800 บาท อายุ 90 ปีขึ้นไปได้ 1,000 บาท กลุ่มที่ 2 ผู้พิการจะได้รับเบี้ยความพิการ 800 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุ ผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีได้ 1,000 บาท ผู้พิการที่อายุ 18 ปีขึ้นไปได้ 800 บาท และกลุ่มที่ 3 เด็กแรกเกิดถึงอายุ 6 ขวบในครอบครัวรายได้น้อย ผู้ปกครองก็จะได้รับเงินอุดหนุนเด็ก 600 บาทต่อเด็ก 1 คน ซึ่งก็จะได้ไปจนเด็กอายุ 6 ขวบเต็มนะครับ